สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเจ้าของช่องน้องอะตอมชวนฝัน วันนี้ผมจะมาพาทุกคนทำกะหล่ำปี ผัดน้ำปลานะครับกะหล่ำปีผัดน้ำปลากุ้งนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็จะต้องนำกุ้งเขาไปทอดนะครับ หรือว่าล่าเหยาให้เขา มีสีเหลืองทองนะครับมา วันนี้เราจะไปกันแบบช้าๆนะครับมา สีกุ้ง หางกุ้งนะครับเขาจะออกเป็นสีเหลืองทองนะครับ เวลาผัดแล้วจะทำให้กะหล่ำปีน้ำปลาของเราสวยนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะมาทำการ ทอดกระเทียมนะครับ เป็นกระเทียมหั่นแว่นนะครับ หรือว่าเราจะเจียวก็ได้นะครับ เจียวในน้ำมันเยอะๆให้เขาออกเหลืองทองนะครับ เพื่อเราจะนำไปโรยนะครับอ่า เสร็จแล้ว เราก็จะทำการผัดกะหล่ำปีขั้นตอนแรกเราก็จะใส่กระเทียมนะครับ กระเทียม กระเทียมบดหรือว่ากระเทียมปั่นของเรานี่เองนะครับอ่า เราก็จะผัดจนกว่ากระเทียมเขาจะมีสีเหลืองทองเหมือนเดิมครับ เสร็จแล้วสีเหลืองทองแล้วเราก็จะใส่ กะหล่ำปีลงไปนะครับอ่ากะหล่ำปีนี้ เราจะผัด จนกว่า เขาจะ มีความไหม้แล้วก็ความ เกรียมนะครับ สีเขาจะออก ไม่ไหม้นิดนึงนะครับ เขาจะได้มีกลิ่นหอมของกระทะอ่า เราจะผัดไปเรื่อยนะครับจนกว่ากะหล่ำปีเขาจะสุกนะครับนี่กะหล่ำปีเขาเริ่มสุกแล้วก็มีความไหม้มีความเกรียมนิดๆแล้ว นะครับ นี่มีกลิ่นหอมๆ ของกระทะขึ้นมาแล้ว เราก็จะโคเรต่อเอาสีสันค่อยนิดนึงเสร็จแล้วเราก็จะใส่ซอสน้ำปลานะครับ ซอสน้ำปลานี้เป็นสูตรของทางร้านเรานะครับราดไปที่ขอบกระทะนะครับ เขาจะได้มีความหอมมีกลิ่นไหม้ของน้ำซอสน้ำปลานะครับอ่า เราก็จะโคเรต่อนะครับโคเรต่ออ่า เมื่อผักสุกแล้ว เราก็จะใส่กระเทียมที่เราเจียวไปเมื่อกี้นะครับ กระเทียมที่เราเจียวไปเพื่อ เพิ่มความหอมของกะหล่ำปีผัดน้ำปลาของเราอีกนิดนึงอ่า เสร็จแล้วเราก็จะใส่กุ้งนะครับ ใส่กุ้งที่เราทอดหรือว่าล่าเหยาไว้เมื่อกี้นี้นะครับอ่าโรยลงไป กะหล่ำปีน้ำปลาผัดกุ้งนะครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับอ่าเสร็จแล้วเราก็จะนำเข้ามาตกแต่งนะครับอ่า ผัดเสร็จแล้วเราก็จะนำเข้ามาตกแต่งนะครับอ่า ใส่ข้าวดิบหรือใส่ภาชนะที่เราจะ นำไปรับประทานเสร็จแล้วเราจะมาโรยกุ้งนะครับ กุ้งกุ้งเห็นไหมทุกคนกุ้ง แล้วก็โรยกระเทียมเจียวหรือที่เรานำไปทอดเมื่อกี้นี้นะครับอ่าแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นอร่อยมากทุกคนใครที่ชอบคลิปนี้ผมฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ช่องน้องอะตอมชวนฝันด้วยนะครับอ่านี่ครับ สวยงามมากครับ